อ้าวไอ้เหี้ย กูจะซื้อของกูหยิบปืนทำไมเนี่ย
ชินิโดของศพ มีทุกอย่างที่ต้องการนะบนเขาเนี้ยแม่งตายแบบเกลือนนะ
แอดมินแม่งเกาหลีป่าวะ
อืม
เดี๋ยว ASPD นี่
ไม่รู้มันแพงกูซื้อดีกว่า
APDS มันนำวิถีมันนำวิถี
ซื้อ อ๋อเหรอ เออว่ะเออว่ะน้ำไม่ถีหัวแดง
BTS 3ด้วย
เอาไนทอกับ SOS
เช ดเพื่อนมันติดปืนในนี่เว้ย ปืนติดฐานอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ LMG อ่ะเชดโด
มันติดฐานได้ด้วยเหรอ
ติดได้เนี่ยมันเอาไปป้องกันเลยดูดิเชดเค รีบิวบูรณะใหม่เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
แจ็คตายป่ะเนี่ยแจ็คตายป่ะเมื่อกี้เป็นไร
ไม่ตาย
คืออะไรวะ เฮ้ยกูเป็นห่วงนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ไป ใครเห็นช็อตเมื่อกี้นะไอ้สัส
<laughs> ทำไมวะเป็นยังไงอ่ะ
เพื่อนกระเด็นไอ้เหี้ยลอยขึ้นฟ้าเลยอ่ะกูก็เปลือย
คือแจ็คยิงของแจ็คอยู่ดีรถระเบิดใช่ป่ะ
ไม่ กูไม่ได้ยิง
มันถามไม่ได้แจ็ค
ไอ้เหี้ยได้ยิงไอ้คนที่ติดปืนอยู่
ไอ้สัส
ไอ้ชี้ที่แม่งติดปืนอ่ะไอ้เบงย่าไอ้สัส
เออ
อ๋อ
เออรถมารถมา
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถมารถมารถมา
รถมาตรงไหน
ตรงที่กูเล็งไปอ่ะ
ไหวไหมแจ็คเดี๋ยวกูไปช่วยไหวป่ะไหวป่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้
ขอ โอเคโอเค
เฮ้ยมันขึ้นมาเหรอเนี่ยหรืออะไร
เดี๋ยวมึงดูกูรู้ไปขับกูกำลังเลิกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ซื้อไฟเซเว่นหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ มันหายไปไหน มันฆ่าทิ้งเหรอ
ขับเลยบอสขับเลย บูฟอร์แคปเจอร์คิวฟาร์ม
เออ
ปล่อยบูฟอร์ไปเฮียข้างบนของเรา
ต้องไปไหนครับไปไหน
ลาดตระเวนแถวนี้แหละ
อืม
เพิ่งไปไหนไกลเลยตอนนี้
เฮ้ยแจ็คไม่กล้องอะไรวะน่ะข้างๆอะ
ของใคร
ก็ไอ้นั่นเนี่ยที่กูบอกอ่ะไอ้ปืนยิงอ่ะเมื่อกี้แม่งยิงไปข้างหน้าเว้ยแล้วไอ้ข้างซ้ายแม่งระเบิดอ่ะแม่งรุดของเห็นปะ
อ๋อ
แม่งเปลือยอ่ะแม่งกำลังเปลือยเก็บของอยู่แล้วแม่งตายอ่ะโคตรหาตัวแม่งเด้งเป็นแล็กดอ
อ๋อ ฝั่งเราป่ะ เราฝั่งเราป่ะ
ฮะ
ฝั่งเราป่ะ
ฝั่งเราก็ที่มันถามวายอ่ะ
คือ เพื่อนมันฆ่าเพื่อนมันฆ่ากันเองใช่ไหมเราไม่เกี่ยวใช่ไหม
เออ
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
<laughs> แต่คือมันไม่ตั้งใจใช่ไหม
เออไม่ตั้งใจมันยิงเล่นด้วย แล้วปืนแม่งระเบิดปืนแม่งยิงเป็นกระสุนระเบิด
โอเคแจ็คเดี๋ยวขอส่องกล้องตรงนี้ก่อน
โอเค
รถถังอะไรมันเก่งสุดวะอย่างเงี้ย
ซื้อมาแล้ว
เฮ้ย RPG 42ไม่กูไม่มีระเบิด
ฮะ อะไรนะทศถามว่าอะไรนะ
รถถังอะไรมันดีสุดวะ
กูว่า M200 เอ้ย M2A1 Slammer นั่นแหละ
แล้ว A4 อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
A4 แม่งไม่ค่อย work น่าจะช้ากว่าอันนี้แม่ง
AT นี่รถใช่ไหม
โอ้โห แจ็คแจ็คแจ็ค
นะฮะ
ป้อมนั้นมีคนว่ะเดี๋ยวกูลองยิงดิใช่พวกเราเปล่าวะ
ป้อมไหนป้อมไหน บอกทิศหน่อย
ซื้อนี่ดีกว่า T101
กูเล็งไปถูกวะ
เดี๋ยวดูก่อน
T100แหละไป
มันจะมีคนอยู่อ่ะมึงนะ
สีได้ดีวะที่มัน
ตรงไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
สีฟ้า
เพราะกูเล็งถึงกูเล็งได้3 เท่า ระวังโดนแลนด์ไมล์แล้วดูพื้นด้วย
อยู่ตรงไหนกันอะ
โอเค
ข้างนอกเลยข้างๆเนี่ยแหละ
ขับรถขับรถถังอยู่ไอ้เหี้ย
แจ็คแจ็คเห็นค่ายแจ็คเห็นค่ายปะเห็นค่ายข้างหน้าปะ
เฮ้ยขึ้นรถถังไว้
แล้วถังซื้อมาแล้ววางไหนอะ
แจ็คมันจะขึ้นรถไอฟิตแล้วแจ็คข้างหน้าแจ็คเนี่ยนะข้างหน้าเลยอะ
ไหนวะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเราเลงเออนั่นน่ะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
เห็นปะเห็นปะตรงไอฟิตอะ
แจ็ค
ตรงไหนมันนะเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าไงทศว่าไง
ได้ได้ได้ถังได้ถัง
<laughs> ดูความ
เป็นไงบ้าง
มึงยิงอะไรกันวะ
ระแวงของเขา ไอ้เชี่ยแม่งไอฟิตแม่งกันกระสุนได้เว้ย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวกูดูอยู่
ไปแล้วปะ
นิ่งแล้วเว้ยแนบนิ่งอ่ะแต่มันยังไม่ตายอ่ะมันหลบอยู่พุ่มไม้กูมองไม่เห็นอ่ะ ต้องถอยหลังไปอีกอ่ะ ต้องถอยหลังขึ้นเขาอ่ะกูถึงจะเห็น
นี่มันคือรถถังอะไรวะนะที่มันแอบอ๋อซากรถถัง
เดี๋ยวนี้เขาให้เสร็จครับ
ให้เราขยับรถปะ
ถอยหลังถอยหลัง
ตอนแรกจะ
ถอยขึ้นเขาอ่ะ
โอเค โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยว airbase มาปะวะ
อะไรวะ
airbase มา airbase มา
ไม่ใช่ไม่ใช่รถถังกู
ไม่เมื่อกี้กูเห็น airbase ไม่ใช่ดิไม่ใช่รถถังตรงหินข้างหลัง
เอารถถังรถอะ
airbase กูเห็นมันมาอยู่กูจับความร้อนได้เมื่อกี้
เฮ้ยแจ็ครถถังสองคันแล้วอีกทีเนี้ย
คนเหรอ
เฮ้ยตรง airbase มา airbase ด้านซ้ายของคันโตนี่ไงมาแล้ว airbase มา airbase
ไหน อุ้ยรถถังเหรอ
รถถังหรืออะไร
คน
รถถัง
นั่นน่ะทางนั้นน่ะ
แล้วใครมันตู้มตรงเนี้ย
ทางนั้นน่ะ
เฮ้ยบอสบ้านตรงนี้จะดีเหรอตู้ม
มันไปไหนแล้วอ่ะนั่นแหละมันอยู่แถวนั้นแหละ
โอ้ยบอสจะอยู่นิ่งบอสจะอยู่นิ่งบอสจะอยู่นิ่ง
โอเคโอเค
จะอยู่นิ่งถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ใครยิงอ่ะ
ไอสัตว์ใครยิงวะ
นี่ไง
กูดูก่อน ทศ ช่วยดูให้หน่อย
enemy player เข้ามาแล้ว
บอสถอยไปอีกบอสถอยไปอีก กูเห็นแล้วเรือ
เอาแมงย่าโดนฆ่า
ระเบิดตาย จัดการแล้ว
เอาแจ็คยิงเหรอ
ใช่เหรอ
กูยิงมันตายแล้วยิงมันตายแล้วนัดเดียวด้วย
ไอคน ใช่คนใช่ คนมา
รถถังแม่งโหดสัตว์ดูดิแค่มีรถถังมึงก็พระเจ้าแล้วอะกระสุนแม่งดิ่งอะแล้วกูยิงไปตุ้มแม่งตายเลยไอ้เหี้ย
รถถังไงกูว่าทนที่สุดแล้วแหละเมื่อกี้อย่างพูม่าแป๊บเดียวตายเลยวะกูว่ารถคันเนี้ยถึก
อันเนี้ยถึกเมื่อกี้โดนระเบิดก็ไม่ตาย
อย่าให้โดนยิงสายพานอ่ะ
อย่าให้โดนยิงสายพานก็เป็นพอเว้ยอย่าให้ล้อพังไอ้เหี้ย ชิดเคพระเจ้า
ใช่เซิร์ฟ
เฮ้ยยืนเก๊กหน่อยไหมหาคนแคปภาพยืนเก๊กหน้ารถถัง
กูแคป
รอกู
<laughs> หลังจาก
ให้
ก่อนรอกูก่อน
นั้นตูน
The Red Python
แจ็คเรามาซื้อของข้างล่างมา
เฮ้ยจะดีเหรอเราไม่ควรออกจากรถถังใครจะซื้อก็ได้เดี๋ยวกูเฝ้าบนรถถังเนี่ยแหละ
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวกูให้ฟังก่อน
กูแม่งเป็นจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งละ
เอ้ยเอ้ยเสียงเจ็ตเหรอวะ
กูเนี่ย
อ๋อโทษ
กูจะส่องที่อาเกียมารีนา
เฮ้ย กูทำลายเรือหมดเลย
ไอ้ยา
เฮ้ยโคตรเกลียดอะ
เฮ้ย รถถังขี้
แต่คิดถึงเกมนั่นเลยที่มันเกมใน
ของเล่นนี้
เกม Family อ่ะเกม Family อ่ะจำได้ไหม
อ๋อ
เฮ้ยมึงมาจอดเรียงกันดิกูจะแคปภาพ
เหมือนแบบว่า texture แม่งใส่สีเหลืองอย่างเดียว
เออ
ไอ้เหี้ย ลงทุนต่ำอ่ะแม่งเหมือนของเล่นเลยดูดิรถถัง
เฮ้ยชนชนชน
เฮ้ยใจเย็นรถ
มาจอดเรียงกันกูจะแคปภาพเลยอย่างนั้นอ่ะเอ้ยมึงหันหน้าให้ตรงเดี๋ยวมึงหันเอ้ยยังไม่ต้องนั่นเดี๋ยวกูจะแคปภาพ
ผมแคปนี่ผมแคปมีคนขับอยู่เฮีย
เย้เรียบร้อยแคปแล้ว
โหดสัตว์
เฮ้ย
Red Python นี้
ตะเบะตะเบะ
เฮ้ยลงมาตะเบะหน้ารถถังนี่ลงมาตะเบะหน้ารถถัง
เออลงมาลงมา ลงมาลงมา
เออ
ตูมตูมตูม เงินนึงใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยได้แล้วเว้ย <laughs>
กูรีบขึ้นก่อนไอ้เหี้ย
ขึ้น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 
ถังทองคำนะครับ
สังเกตเทรเชอร์เพื่อนเราแม่งทำภารกิจตลอด
กูส่องไปที่อาเกียมารีนาก่อน อาเกียมารีนา ศพเต็มเลยอ่ะ
ไหน
เชื่อเซิร์ฟนี้บุกเบิกแล้วไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างวะ smoke screen แม่ง
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์
แหลก
ตกใจ
สโมกสกิน อันนี้เหมือนจริงเว้ยมันเป็นระเบิดควันหลายๆอันมา
มัน
อืม
แต่บีฟสามไม่เป็นหมอกเอ้ยข้างหลังข้างหลังใครข้างหลังใคร
ไหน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 
นี่นี่นี่
เวลาอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ขึ้นอ่ะยิงแม่ง
ไม่ใช่
ไหนวะ
ไหนอะ
ตรงไหน
มันอยู่ข้างหลังอ่ะนั่นไหนอยู่
เฮ้ยกูเห็นแล้วข้างบนข้างบน
บนไหน
บนนู้นเลยที่กูยิงไปเห็นปะ
ไอ้เจ้าแจ็คอีตัวข้างหน้าอีตัวแจ็คอีตัวข้างหน้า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 
เฮ้ยมันถือจาวลินแล้วตายสัตว์แหลกไอ้เหี้ย
ไม่รอดไม่รอด
เรียบร้อย
เห็นไหมเห็นมันเลยปะ
แจ็คตัวนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงกูเข้าไปอย่ายิงอย่ายิง
ซ้าย
พงเข้าเหลือตัว
ซ้ายซ้าย
อย่ากูเข้าตายแล้วกูยิงตายแล้วเห็นไหมกูยิงตายแล้วไอ้คนที่เสียวิ่งข้างบนตายแล้ว
พงเข้าดิ ได้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้เอามันหายไปไหนวะ
ชนชนชนเพื่อนชนชน
กูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้วมันตายหมดแล้วเว้ยกูยิงไปสองกูยิงไปสองกูยิงไปตัวหนึ่งไอ้พงยิงไป
สองตัวนะ
เฮ้ยตัวนึงอยู่ข้างหลัง
ตัวหนึ่ง เฮ้ยไปช่วยพงก่อน พงมึงล่องมา
ตายแล้วเฮียโอ้โหเอ้ย
เหี้ยพงตาย บอสไปข้างหน้าบอสไปข้างหน้า
มาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเห็นแล้ว ทดอ้อมหน่อยทดอ้อมขวาหน่อย
แม่งเห็นกูพอดีเลย มันอยู่ข้างหลัง
เชี่ยแม่งเลื่อนช้าไอ้
ไอ้แค่ห้า
มันเลื่อนช้าเว้ยบอสกูเล็งกูยิงไม่ได้บอสถอยบอสถอยกูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ บอสแบงหน้าบอสขับแบงหน้าบอสขับแบงหน้า
ตายแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยังเลยตัวนึง
ยิงกันเลยยิงเอา
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ปืนมันข้างบนบอสถอยบอสถอยถอยถอยออกไปถอยไปถอยไปถอยไปยิงไม่ได้มันกดลงไม่ได้
มันอยู่อีกตัวหนึ่งไอ้ฟรีไอ้ฟรีอ่ะไอ้ ฟรีไอ้ SCP ฟรีอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเหลืออีกตัวทดอ้อมขวาหน่อยมันอยู่ขวามือกู
เฮ้ย กูเกิดไม่ได้เพื่อน
เดี๋ยวไม่ได้เหรอ
กูไปเกิดได้แค่
เดี๋ยวขับลง airbase ขับลง airbase เดี๋ยวบออ้อมเลยเออนั่นแหละซ้ายมือ
ใครได้ ขับลงแอร์ดิ
ไหนวะข้างขวาเนี่ยเหรอ
เนี่ยตรงที่กูกำลังจะไปอ่ะ
ใครได้ขับลงแอร์หน่อย
อยู่ไหนแล้ว
คนละคันแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยบอสขับไปตรงแอร์เลย
กูไป ไอ้นี่ไปเกิดตรงนั้นก่อนแล้วกัน
เห็นอยู่กู
มีรถมามีรถมามีรถมาข้างล่างเห็นไหม
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถรั่วตุ้ม
เห็นยังสีเหลือง
ตัวชนชน เอง
จะความมาวะ
คงมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยซื้อเอา อ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรใครยิงเฮ้ยฮออะไรวะ
ใครอยู่บนฟ้าวะนะ รับหอดิ ยิงหอยิงหอ
เหี้ยฮอไปไหน
เชี่ยฮอแม่งยิงไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อยิงได้แต่ต้องเป็นคนซ้อน
เฮ้ยเย็ดเป็ดเอาแล้วมึง
เย็ดเป็ดอะไรไง อีเจกไหม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย กูรู้สึกว่าจะโดน
ใครระเบิด
damage
พวกมึงอะโดนเฮ้ยมึงจอดแล้วมาขึ้นฮอกูมา
หาที่จอดฮอดิ
เร็ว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 
นี่จอดฮอตรงนี้จอดฮอตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
ข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ยตรงนั้นแม่งจุดลงระเบิด
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาไอ้เหี้ยระเบิดลงมึงมาดิ
ไหนอะไหนฮอ
พออยู่นี่เห็นวะเนี่ย ฝาระเบิด
เฮ้ยกูวิ่งแล้ว
พอมาที่ชายหาดแล้วเพื่อนเร็วเร็วเร็วไม่ได้
กู ไม่จัดหนักแล้ว
มึงเคยดูหนังไหมที่พระเอกหนีออกจากเกาะไอ้สัส มาเร็วพอมารับแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
กูไปอยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวกระสุนแม่งต้กตรงนี้
กูวิ่งไม่ได
เร็วเร็วเร็วกูได้ไม่นาน มึงใครอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์วิ่งเร็วๆดิ
กูอยู่แล้ว
กูเจ็บขาอยู่
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ย เชียบอสเป็นไงบ้างตรงนู้น
เดี๋ยวกูรักษาชีวิตแป๊บ
เห็นศัตรูอะไรไหม
กำลังดูอยู่กำลังสังเกตอยู่ตอนนี้กำลังยึดจุดไอ้นี่อยู่แล้วเป็นแอคพอร์สอง
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
โอเค
มันจะวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนนะมึงเดินลงมาดิ
วิ่งไปแล้วเมื่อกี้กูเจ็บขาอยู่ฮอเหี้ยอะไรไอ้สัส เดี๋ยวฮอหรือ Transformer เหี้ยออปติมัสพรามไอ้สัส
มันไม่ใช่แต่เฮ้ยดูปืนนี่เหี้ยโคตร Transformer ไอ้สัส
เหี้ยปืนอย่างก๋อยอ่ะ
เหี้ยสีแม่งโคตรสดอะนี่มัน Red Python ฉบับฮอเว้ยแล้วเพื่อน
เดี๋ยวดิ
เพื่อนมึงยืนน้ำเหี้ยอะไรอะ
กูแวกแคะอยู่กูแคปรูปอยู่
<laughs> มึงแค่ความดินวะเนี่ยไอ้สัส
ขึ้นไงวะ
แล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมึงเขียนว่า
กูไปแล้วเร็วเร็ว
Red Python ไปตอนลง เดี๋ยว มาแล้วนี่เสียงจิกจิก อ๋อไอ้เหี้ยเกือบ engine off เลยสัส ไป เดี๋ยวอย่าให้กูหาเจอนะไอ้ที่แม่งยิงมา
จะไปไหนอ่ะ
มัน
ไปขับดีๆขับดีๆเลย
รับบอส ไม่มันเป็นวิถี เดี๋ยวกูขอลาดตระเวนตรงนี้แป๊บนึงนะ มันมีเรือแถวนี้เปล่า รู้สึกจะมี
ไม่น่ามี
เอ้ยเสียงโดนล็อกเป้าไอ้เหี้ยโดนล็อกเป้าไอ้สัตว์โดนล็อกเป้าไม่
เฮ้ย
เจ๊ก
ได้ไอ้สัตว์
เจ๊ก
หอม ผักนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดีนะกูโด
เจ๊กไม่ได้เจ๊กไม่ได้
นไอ้เหี้ยอีเจ็กไม่ได้ด้วยสัตว์
เฮ้ยอู้ <laughs> เป็นดีฟ้า ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์โดนล็อกเป้าไอ้เหี้ย